Here is How Podcast by The Momentum.
นี่คือรายการ Here is How Podcast by The Momentum นะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะต้องได้เคยพบเจอมาในชีวิตนะครับ เพราะมีคำกล่าวที่บอกว่า อกหักก็ยังดีกว่ารักไม่เป็นนะครับ ในตอนนี้เราจะมาพยายามอธิบายกันนะครับว่าอาการอกหักเนี่ยมันทำให้เราเกิดสภาวะที่เรียกว่าหัวใจสลายได้ยังไงโดยมาดูกันในแง่มุมแบบวิทยาศาสตร์ เมื่อไม่มีความรักอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ดวงตาไม่เปล่งประกายยินดีไม่ได้พบหน้ากันอีกแล้ว คุณก็รู้ทันทีว่า บทตอนแห่งการจากลาใกล้จะมาถึง ไม่มีอะไรยึดมั่นคนสองคนไว้ด้วยกันได้ เว้นแต่หัวใจของคนสองคนนั้นเท่านั้น ใช่ แม้เพียงหัวใจของคนคนเดียวก็ไม่ได้ที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนเวลาที่คนรักจากไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการอกหักขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาการอกหักเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับ ตั้งแต่อกหักเบาๆนะครับ แบบที่อาจจะสนใจเขา แต่ว่าเขาไม่สนใจตอบนะครับ หรืออกหักประเภทแบบโอ้โหไปจีบแล้วจีบไม่ติดเนี่ยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นอาการอกหักที่ไม่ได้ร้ายแรงหรือว่าส่งผลอะไรกับร่างร่างกายเท่าไหร่นะครับ แต่มันมีอกหักในแบบที่เขาเรียกว่า heart broken นะครับ หรือว่าในระดับที่แบบหัวใจสลายไปเลย ซึ่งอาการอกหักแบบนี้ก็มักจะเกิดกับคนที่อาจจะมีความรักที่มันค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ แล้วก็อาจจะมีการจากลากัน ไม่ว่าจะเป็นจากเป็นหรือว่าจากตายนะครับ ก็คือเอ่ออีกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตจากไปนะครับก็มีทั้งความรักในแบบที่เป็นความรักแบบคนหนุ่มสาว หรือความรักอื่นๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นการจากไปของพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนที่เรารักที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นความรักแบบนี้ครับ ความรักแบบ heart broken เนี่ยแหละ ที่มันจะทำให้เกิดอาการทางร่างกายขึ้นมาได้จริงๆนะครับ ความเจ็บปวดจากอาการที่เรียกว่าหัวใจสลายเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะแต่อย่างใดนะครับ อย่างที่ฝรั่งเขาบอกกันว่า the pain is the pain is real ก็คือความเจ็บปวดเนี่ยเป็นของจริง มันไม่ได้เป็นแค่ความเจ็บที่เราคิดว่าหัวใจเราเจ็บเท่านั้นนะครับ แต่สมองของเราเนี่ยก็รับรู้ความเจ็บปวดนี้ในฐานะความเจ็บปวดทางกายด้วยนะครับเวลาที่เรามีความรักหรือว่ามีความสุขเนี่ยนะครับ สมองของเราเนี่ยนะครับส่วนที่เขาเรียกว่าเป็น gray area หรือว่าสมองส่วนที่เป็นเนื้อสีเทาเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนที่เรียกว่าโดปามีนหรือว่าออกซิโตซินเนี่ยนะครับมันจะหลั่งออกมาแล้วสมองส่วนที่เป็นเนื้อสีเทาเนี่ยมันก็จะอาบอิ่มเต็มไปด้วยฮอร์โมนพวกนี้นะครับ ฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยมันจะหลั่งออกมาในเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยได้รับรางวัลอะไรบางอย่างซึ่งจะทำให้เราเกิดความรู้สึกโอ้โหเป็นสุขมีความรู้สึกพึงพอใจขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อคนรักจากไปเนี่ยนะครับ เอ่อเราเกิดอาการหัวใจสลายขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์พบนะครับว่าสมองของเราเนี่ย ก็จะไม่หลั่งฮอร์โมนสองตัวที่ว่ามาเนี่ยฮอร์โมนความสุขอย่างโดปามีนกับออกซิโทซินเนี่ยนะครับมันจะหายไปเหือดแห้งไปหมดเลยนะครับ แล้วแค่เหือดแห้งเนี่ยยังไม่พอ แต่สมองยังหลั่ง ฮอร์โมนความเครียดออกมาอีกหลายตัวนะครับ ตัวสำคัญเนี่ยอย่างเช่นคอร์ติโซลนะครับหรือว่าเอพิเนฟรินนะครับรวมไปถึงฮอร์โมนความเครียดอื่นๆซึ่ง อันนี้แย่มากมันมันทำให้มันทำอะไรกับร่างกายของเรามันคืออย่างนี้ครับก็คือว่า จริงๆฮอร์โมนความเครียดพวกนี้มันหลั่งออกมาทำไม มันหลั่งออกมาเพื่อเตรียมพร้อมร่างกายของเราให้สู้รบปรบมือกับศัตรูทั้งหลายอย่างเช่นสมมุติว่าเวลาที่เราบอกว่าเวลามีไฟไหม้บ้านเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะยกตู้เย็นทั้งตู้ออกมาจากบ้านได้แบบนั้นนะมันเป็นผลจากการทำงานของคอร์ติโซลนะครับเพราะว่าพอมันหลั่งออกมาแล้วทำให้มันไปเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อต่างๆทำให้เราทำในสิ่งที่เราอาจจะทำไม่ได้ในเวลาปกติซึ่งมันเป็นผลมาจากวิวัฒนาการเวลาที่เราสมมติเดินเข้าป่าไปแล้วเจอเสืออย่างเงี้ยครับเราจะวิ่งหนีได้แบบรวดเร็วเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็เกิดกระบวนการแบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าในเวลาที่มันเกิดสถานการณ์อันตรายพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เรารับมือคืออะไร เราก็ต้องทำจริงๆเราก็ต้องวิ่งหนีจริงๆเราก็ต้องแบกตู้เย็นจริงๆใช่ไหมครับ ซึ่ง ทีนี้เวลาเกิดเหตุการณ์อันตรายต่างๆเหล่านี้ที่ทำให้ฮอร์โมนความเครียดมันหลั่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเหตุการณ์พวกนี้มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะอย่างเช่นแบบเสือมาเสือก็ไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเสือก็หายไปแล้วเราได้ออกแรงออกกำลังกายวิ่งเนี่ยมันก็จะไปกำจัดไอ้เจ้าฮอร์โมนพวกนี้ ออกไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราเกิดอาการอกหักเนี่ยหัวใจสลายเนี่ย มันจะอยู่กับเราเป็นเวลานานเลยเพราะว่าคนรักจากไปเขาก็ไม่หวนคืนมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ฮอร์โมนพวกนี้มันเลยมาแช่อยู่ในสมองของเราตลอดเวลา แล้วมันทำอะไรบ้างอย่างเช่นถ้าเกิดว่า ร่างกายของเราเนี่ยมีคอร์ติโซลอยู่มากนะครับมันก็จะสั่งการสมองให้เพิ่มการสูบฉีดเลือดไปยังกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็จะแบบเขม็งตึงเตรียมพร้อมตอบสนองอย่างรวดเร็วรุนแรงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยู่ในภาวะหัวใจสลายเนี่ยกล้ามเนื้อก็แข็งตึงแบบต้องแบบอยากจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้วเราทำอะไรไม่ได้อะเราก็นอนอยู่บนเตียงแล้วก็ร้องห่มร้องไห้กันไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีฮอร์โมนแบบนี้มากๆเนี่ยที่สุดก็เลยนำไปสู่อาการปวดศีรษะนะครับกล้ามเนื้อเกร็งโดยเฉพาะที่คอแล้วก็อาจจะเกิดอาการปวดเกร็งในช่องอกได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคอร์ติโซลยังไปดึงเลือดออกไปจากระบบย่อยอาหารนะครับ ซึ่งเป็นอวัยวะส่วนที่ไม่จำเป็นเวลาเราเผชิญหน้ากับอันตรายเวลาเจออันตรายเราไม่ควรจะต้องมานั่งกินอะไรใช่ไหมครับเพื่อที่จะเอาเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนอื่นๆแทนผลลัพธ์ก็คือเราก็จะเบื่ออาหารกินอะไรก็ไม่ลง ปวดโน่นปวดนี่แล้วก็โดยเฉพาะปวดที่หน้าอกนะครับรู้สึกรู้สึกเหมือนปวดหัวใจอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่อยากเข้าสังคมไม่อยากพบหน้าใคร ซึ่งก็กลายเป็นวงจรย้อนกลับนะครับไปซ้ำเติมทำให้อาการอกหักหัวใจสลายเนี่ยมันยิ่งร้ายแรงเข้าไปอีกนะครับ เมื่อกี้นี้บอกว่าคอร์ติโซลเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกว่าไม่อยากกินอาหารได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็มีอาการในด้านกลับ คืออกหัก แล้วกลับกินเยอะเข้าไปอีก ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ คือบางคนกินอาหารที่เรียกว่าแบบ binge eating อ่ะก็คือกินไม่หยุดเลย กินกินโน่นกินนี่นะครับ เอ่อมันมีคำอธิบายในทางวิทยาศาสตร์อยู่เหมือนกัน เพราะว่า เอ่อจริงๆแล้ว ถ้าเวลาที่เราสัมผัสกับคนที่เรารักหรือมีสัมผัสกันกับกับมนุษย์ทั่วไปเนี่ย ร่างกายของเราก็จะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา ไม่ว่าจะเป็นโดปามีนหรือออกซิโตซินนะครับ ทีนี้ในระบบย่อยอาหารของเราทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลำไส้ของเราเนี่ย พวกนี้มันก็เหมือนกับผิวหนังของเรานั่นแหละ แต่มันเป็นผิวหนังที่มันพลิกกลับเข้าไปอยู่ข้างด้านในของร่างกาย ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วอาหารมันไปทำอะไร อาหารมันก็เข้าไปสัมผัส กับผิวผนังลำไส้ แบบเดียวกับเวลาที่เรากอดคนรักอะครับ เพราะฉะนั้นการกินอาหารเนี่ยมันเลยทำให้เราหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา เพราะฉะนั้นบางคนเวลาอกหักเนี่ยก็เลยหันไปกินเยอะๆ เพราะว่าการกินเนี่ยมันช่วยสร้างฮอร์โมนความสุขขึ้นมาต่อต้านความเครียดในตัวได้เหมือนกันทำให้เราไม่กระวนกระวายใจมากเกินไป การกินก็จะดึงเราออกจากความซึมเศร้าหรือง่วงเหงาอะไรแบบนั้น การกินไม่หยุดก็เลยอาจจะกลายเป็น อีกกลไกหนึ่งที่ทำให้เราเอาไว้ใช้แก้ปัญหานะครับ นักมนุษยวิทยาชีววิทยาหรือว่า biological anthropologist คนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า เฮเลน ฟิชเชอร์นะครับ จากมหาวิทยาลัย Rutgers เนี่ยนะครับ บอกว่าความรู้สึกรักแบบโรแมนติกเนี่ย จริงๆแล้วเป็นความรู้สึกที่มันลึกมากนะครับ ลึกในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าลึกซึ้งนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันหมายถึงมันเกิดขึ้นกับสมองส่วนที่อยู่ลึกมาก คือฝังลึกลงไปมากกว่าแค่ศูนย์สั่งการทางอารมณ์นะครับ คือมันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องทางอารมณ์เท่านั้น แต่ว่ามันลึกลงไปถึงเรื่องของแรงขับแล้วก็ความจำเป็นที่จะต้องสืบพันธุ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในระหว่างวิวัฒนาการนะครับ สมองส่วนที่อยู่ลึกๆเนี่ยเรียกว่าสมองเอ่อ anterior insula นะครับ พอมันเกิดในส่วนที่มันลึกแบบนี้เนี่ยมันเลยส่งผลกับร่างกายหลายอย่างมากนะครับ เคยมีการศึกษานะครับในอาสาสมัครที่ อกหัก ก็คือไปถามดูซิว่านักศึกษาคนไหนอกหักบ้างเนี่ยเอามาเข้ากลุ่มทดลองนี้หน่อยนะครับ แล้วเขาก็แบ่งนักศึกษาสองเอ่อในในในกลุ่มที่อกหักทั้งหลายเนี่ยออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ย ให้กินยาหลอก แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้กินยาแก้ปวดที่เป็นเป็นยาที่แก้ปวดได้จริงๆนะครับ เป็นยาที่ใช้รักษาอาการปวดของร่างกายนะครับ เขาพบว่าหลังจากผ่านไปสามสัปดาห์นะครับ กลุ่มที่ได้ยาหลอกเนี่ยบอกว่า ความรู้สึกเจ็บทางใจ ที่เกิดจากอาการอกหักเนี่ย ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมเลย แต่ว่ากลุ่มที่กินยาแก้ปวดจริงๆเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าไอ้ความรู้สึกเจ็บ ที่เกิดจากอาการอกหักเนี่ย มันลดน้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ ซึ่งผลการวิจัยนี้ก็เลยน่าสน น่า น่าสนใจมาก เลยทำให้เกิดการศึกษาต่อเนื่องอีกหลายอย่างนะครับ ก็มีมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่เอาไปศึกษา แล้วก็ใช้วิธีสแกนสมองร่วมด้วยนะครับ เขาก็ใช้วิธีสแกนสมองแล้วเอาภาพแฟนเก่าให้ดู <laughs> ซึ่งโหเจ็บปวดเหลือเกินนะครับ แล้วก็ให้อาสาสมัครเนี่ยเล่าถึงเรื่องราวตอนเลิกกันอะว่าเลิกกันนี่มันเจ็บแค่ไหนบ้างนะครับ แล้วเขาพบว่า พอสแกนสมองไปด้วยเนี่ยพบว่าความรู้สึกเจ็บขณะที่เกิดขึ้นตอนที่ดูรูปแฟนเก่า แล้วก็เล่าเรื่องของการเลิกเนี่ย มัน สมองเนี่ยมันทำงานเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกผิวหนังเลย คือสมองส่วนเดียวกันถูกกระตุ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อ Geoff McDonald จากมหาวิทยาลัยโตรอนโตเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าศูนย์กลางในสมองของเราเนี่ยมันแยกแยะไม่ได้นะครับ ระหว่างความเจ็บปวดทางกายกับความเจ็บปวดทางอารมณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราไปเจอเพื่อนที่อกหักเนี่ยนะครับ อย่าไปล้อเล่น อย่าไปแบบโอ้ยไม่เป็นไรหรอกหรืออะไรก็แล้ว แต่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เราอาจจะไม่สนใจคนอกหักมากเท่า เอ่อเพื่อนที่ถูกมีดบาดหรือน้ำร้อนลวกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่อกหักเนี่ยอาจจะกำลังเจ็บ พอๆกัน หรือแม้แต่อาจจะเจ็บมากกว่าคนที่ถูกมีดบาด ด้วยซ้ำไปนะครับ ที่จริงแล้วมีการศึกษาระบุไว้ด้วยนะครับว่าความรักหรือว่าความสัมพันธ์แบบโรแมนติกเนี่ยที่จริงเนี่ยมันไปส่งผลกับสมอง เหมือนกับการ กินยาหรือว่าได้รับสารเสพติดนะครับ โดยเฉพาะยาเสพติดประเภทเดียวกับโคเคนนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่เราอกหักแบบ broken heart เนี่ย เราจะมีอาการเหมือนกับ เสี้ยนยา ภาษาอังกฤษเรียกว่า withdrawal syndrome นะครับ ก็คือมีอาการที่แบบต้องถอนยาออกมานะครับ ซึ่งก็มีการศึกษาในมหาวิทยาลัย Stony Brook นะครับ ในคน สิบห้า คนที่อกหักนะครับ โดยคราวนี้ก็เอาภาพของแฟนเก่าที่เคยเลิกกันแบบเจ็บปวดไปมาให้ดู แต่ว่า ให้ทำโจทย์คณิตศาสตร์ พร้อมกับสแกนสมองไปด้วย ดูทรมาน คนอกหักมากเลยนะครับ จากนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำซ้ำอีกทีหนึ่ง ทำโจทย์คณิตศาสตร์ซ้ำ แต่ว่า ให้ดูภาพของคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรมากนะครับ เป็นคนรู้จักธรรมดาเนี่ย แล้วนำผลการสแกนสมองมาเปรียบเทียบกันนะครับ เขาพบว่าตอนดูภาพแฟนเก่าเนี่ย สมองส่วนหนึ่งจะทำงานมากเป็นพิเศษ โดยมันคือสมองส่วนเดียวกับ ที่คนเสพติดโคเคนแล้วต้องถอนยาเนี่ย มันเกิดการทำงานขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปได้นะครับว่าความรักกับโคเคนเนี่ยอาจจะส่งผลต่อสมองส่วนเดียวกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ ไม่น่าจะมีความรักกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฟังดู เหมือนเสพติดเลยนะครับ แต่ว่า หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอืม ขออกหักหน่อยก็ยังดีกว่านะ ขอมีความรักหน่อยก็ยังดีกว่านะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามีความรักเหมือนกับติดโคเคนแล้วอกหักมันก็เหมือนกับต้องต้องเกิดอาการเหมือนกับอะไรล่ะไปถ้ำกระบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออกหักดียังดีกว่ารักไม่เป็นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาพบนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่คนเราอกหัก ก็มักเป็นเพราะว่าเราเนี่ยแหละ รักไม่เป็นครับ คนที่รักเป็นน่ะจะไม่ค่อยอกหักครับ มีงานการศึกษาของมหาวิทยาลัยบราวน์นะครับ พบว่า ถ้าในคนที่อกหักหรือว่ามีเหตุให้ต้องเลิกราหย่าร้างกับคู่ของตัวเองเนี่ยนะครับ พบว่าโอกาสที่ความสัมพันธ์ครั้งต่อไปก็จะอกหักอีกหรือว่าเลิกราอีกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็คนที่มีเพื่อนที่หย่าร้างเลิกราเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะหย่าร้างเลิกราสูงตามไปด้วยนะครับ เหมือนกับว่าอาการอกหักเลิกราเนี่ยเป็นโรคติดต่อยังไงอย่างนั้นนะครับ โดยที่การศึกษาเนี่ย ศึกษาในคู่ที่หย่าร้างกันมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ค่อนข้างใหญ่ ตัวเลขที่ออกมาก็เลยเออ ก็อาจจะ น่าสนใจว่ามันก็อาจจะน่าเชื่อถือได้อยู่เหมือนกัน ติดตาม Here is How Podcast by The Momentum นะครับ ได้ในหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Podcast ของ Apple นะครับ เอ่อ Spotify หรือช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่ว่าถ้าจะให้สะดวกที่สุดนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูใน Facebook ของ The Momentum ครับ